สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Deepmind กับเรานะครับ Advanced Biz Media พื้นที่จะพาทุกคนสำรวจเบื้องลึกของกรณีศึกษาและบทเรียนจากโลกธุรกิจทั่วโลก ที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ และทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวที่เคยอยู่ใต้พรมของประวัติศาสตร์ธุรกิจในเชิงลึกกันครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการหลักของเราก็คือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.นะครับที่เป็นพันธมิตรที่ยืนเคียงข้างเรามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นกรณีศึกษา HIS Insurance ELIC Equitable Life Assurance Society ที่ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการนำเสนอบทเรียนที่ทรงพลังเหล่านี้ครับ ตอนนี้นะครับเราจะขอพาทุกคนนะครับเข้าสู่เรื่องของยักษ์ใหญ่ล้มหรือ Reliance Insurance ซึ่งเป็นประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกายังล้มได้ครับ ความสำเร็จที่ไร้การระวังอาจจะกลายเป็นหายนะที่ไม่มีวันหวนกลับ ประโยคนี้นะครับสะท้อนถึงชะตากรรมของ Reliance Insurance Company ซึ่งเป็นบริษัทประกันภัยที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นผู้นำในตลาดอุตสาหกรรมประกันภัยของสหรัฐอเมริกา ก่อนจะล้มละลายนะครับอย่างไม่อาจฟื้นขึ้นกลับมาได้ Reliance Insurance Company ก่อตั้งขึ้นในปี 1817 โดย Zachariah Allen ซึ่งเป็นนักธุรกิจผู้มีวิสัยทัศน์ที่ต้องการสร้างระบบประกันภัยที่ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนในยุคนั้น ด้วยความพยายามและกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดครับ บริษัทเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงจนกลายเป็นหนึ่งในบริษัทประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ โดยเฉพาะในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ธุรกิจของ Reliance Insurance นะครับครอบคลุมตั้งแต่ประกันชีวิต ประกันทรัพย์สิน และการประกันความเสี่ยงที่ซับซ้อนมากมาย บริษัทได้รับความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งบุคคลและองค์กรขนาดใหญ่ มีฐานลูกค้ากระจายอยู่ทั่วประเทศ และมีกรมธรรม์นับล้านฉบับ แต่ทว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับก็มาพร้อมกับการตัดสินใจที่นำไปสู่ความล้มเหลวที่สุด ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1990 นะครับ Reliance Insurance ได้เริ่มเผชิญปัญหาทางการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง เช่น อสังหาริมทรัพย์และตราสารหนี้ที่ไม่ได้รับการจัดอันดับอย่างเหมาะสม ความคาดหวังในการสร้างผลกำไรสูงกลับนำไปสู่การขาดทุนอย่างมหาศาลแทน เมื่อเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอย การประเมินค่าทรัพย์สินที่ผิดพลาดทำให้บริษัทขาดทุนมากขึ้น และไม่สามารถรักษาสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจได้ จนในปี 2001 นะครับ Reliance Insurance ประกาศล้มละลายลง กลายเป็นการล้มสลายที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมประกันภัยของสหรัฐ ส่งผลกระทบต่อผู้ถือกรมธรรม์หลายแสนรายทั่วประเทศ ทั้งในรูปแบบของการสูญเสียการคุ้มครอง และความไม่มั่นคงทางการเงินของครอบครัวและองค์กร หน่วยงานรัฐบาลต้องเข้ามามีบทบาทอย่างเร่งด่วนเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนโดยทั่วนะครับ หน่วยงานประกันเงินฝากและสินทรัพย์เช่นการันตีฟันถูกนำมาใช้เพื่อชดเชยผู้ถือกรมธรรม์ในบางส่วน แต่ก็ไม่สามารถครอบคลุมความเสียหายทั้งหมดได้ การสอบสวนเชิงลึกของหน่วยงานรัฐบาลเปิดเผยถึงปัญหาการจัดการภายในของบริษัท การขาดแผนบริหารความเสี่ยง และการมุ่งเน้นผลกำไรระยะสั้นที่ทำลายเสถียรภาพในระยะยาว เหตุการณ์เช่นนี้นะครับเป็นบทเรียนสำคัญและครั้งยิ่งใหญ่ของอุตสาหกรรมประกันภัยทั่วโลก หลายบริษัทเริ่มปรับเปลี่ยนนโยบายการลงทุนและยกระดับการบริหารความเสี่ยงให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงหายนะในลักษณะเดียวกัน โดยมีคำกล่าวที่ว่าโลภมากมักลาภหายครับ ซึ่งไม่ใช่เพียงคำเตือนในชีวิตประจำวันนะครับ แต่เป็นหลักการสำคัญที่ต้องคำนึงในทุกธุรกิจเลย การล่มสลายของ Reliance Insurance นะครับ สอนให้เรารู้ว่าไม่มีธุรกิจใดที่ใหญ่เกินกว่าจะล้มได้ และทุกการตัดสินใจต้องมาพร้อมกับความรอบคอบ เพราะความสำเร็จที่แท้จริงนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ความใหญ่โต แต่คือความมั่นคงและยั่งยืนที่เราเลือกจะสร้างขึ้นมา วันนี้นะครับเรื่องราวของ Reliance Insurance ก็ยังคงถูกหยิบยกขึ้นมาในฐานะตัวอย่างที่ชัดเจนของการบริหารที่ผิดพลาด และเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักลงทุนและผู้นำองค์กรระลึกถึงความสำคัญของความโปร่งใสและจัดการความเสี่ยงในทุกย่างก้าวของความสำเร็จครับ และอีกหนึ่งบทเรียนนะครับจาก Deep Mind รายการของเราที่จะนำมาสู่คุณ หากคุณชื่นชอบรายการของเรานะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดทุกตอนใหม่ของรายการ Deep Mind ของเรานะฮะ แล้วก็แชร์เรื่องราวเหล่านี้ไปยังเพื่อนๆของคุณด้วย ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราคือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.ซึ่งเป็นพันธมิตรของเราในทุกกรณีศึกษาที่ผ่านมานะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Deep Mind by Advanced Biz Media ครับ สวัสดีครับ